ครับผมตอนนี้ยามเช้านะอากาศอึมครึมอึมครึมนะผม บางที่มีหมอกหมวยลงนะพามากลางทุ่งนาเมืองเชียงตุงอีกละ มาดูชาวสวนเขานะผม จะได้เห็นความหลากหลายของเมืองเชียงตุงนะอาชีพ วิถีการเกษตร เดี๋ยวดู มาดูเขาปลูกผัก อ๋อเจอละ ปลูก มันฝรั่ง หรือว่าปลูกอะโล อ๋อนี่กำลังปลูกนี่เนาะ
อะไรกำลังปลูกเนี่ย
อ๋อ
มันผลหลายอันเลย
อ๋อเดี๋ยวดู นะอ๋อ ครับผมมาดูที่เขาปลูกนะ
ต้นหัว
อันนี้เจอมังมันมังแค
อะไรมังเคเนี่ย
มังแคอ่ะ อ๋อโหครับผมนี่เขาปลูกมันฝรั่งนะผม มันฝรั่งบางที่นี่ต้นโตนะบางที่นี่กำลังบางเจ้านี่กำลังปลูกก็มี แล้วก็ เขาหนึ่งหัวนี่ใส่หนึ่งหลุม อ๋อกำลังปลูกเนาะ ตัวนั้นก็กำลังพรวนดินกันก็มีนะผมวิถีชีวิตแบบ ชาวสวนทางเชียงตุงนะฮะ ที่นี่เรียกว่ามันอลูนะถ้าบ้านเราเรียกว่ามันฝรั่งนะผมก็เอ๊ะกี่เดือนมันถึงจะเก็บได้กี่เดือน
3 เดือน
3 เดือนกันนะอ๋อ ครับผมก็เรียกว่าการ อาชีพสวนเกษตรนะทาง ชาวสวน เมืองเชียงตุงดูบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวดูต่อนะฮะ ครับผมนะพามาเที่ยวสวนอีกนะครับผม ตรงนี้นี่ก็คือต้นมันฝรั่งนะที่ ตรงนี้นะฮะชาวสวนทางเชียงตุง โดยเฉพาะชุมชนบ้านตรงสี่นะครับผมเขาจะปลูกกันเยอะแยะนะฮะเรียกว่าเป็นผลผลิต จากชุมชนแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะครับผม เขาจะนิยมปลูกกันทั้งแทบจะทุกบ้านนะฮะมันที่นี่เขาจะเรียกว่ามันอลูนะผม ถ้าบ้านเราก็เรียกมันฝรั่งนะมันจะมีหัวอยู่ใต้ดิน จะมีต้นเล็กมั่งโตมั่งนะฮะ ตอนนี้กำลังแตกหน่อ <coughs> ตอนนี้ก็กำลัง โตนะครับผมแต่ยังเก็บผลผลิตไม่ได้นะปีนี้เขาว่าปลูกสายนิดนึงนะเพราะฝนมันเยอะนะครับผม ปกตินี่ทุกปี <coughs> นะที่เคยมาในป่านี้เขาเก็บผลผลิตนะแต่ว่าปีนี้เขาว่าปลูกสายนะ ต้นมันฝรั่ง ใครเคยกินที่ทอดกรอบนะผมเขาไปทำทอดกรอบ มันฝรั่งนะผม ดูดอก ดูบรรยากาศรอบๆนะตรงโน้นก็เป็นสวนนะที่เห็น ชาวบ้านที่เขากำลัง นั่นก็กำลังปลูกเหมือนกันนะเมื่อเช้าก็ไปถ่ายทำมาตอนที่เขาปลูกนะบางที่ก็กำลังเริ่มปลูกก็มีไอ้ที่ปลูกเสร็จก็โตก็มีตรงแปลงแบบนี้ยังไม่ได้ปลูกนะ เขาตัดเตรียมแปลงไว้ก่อน แต่บางรุ่นก็ <coughs> โตบางรุ่นก็กำลังแตกหน่อขึ้นมานะผม สวน ฝรั่งนะผม มันฝรั่งนะ ดูบรรยากาศรอบๆพามาเที่ยวสวนเมืองเชียงตุงนะผม อากาศเช้าหมอกหมวยลง ตรงโน้นนะชาวบ้านเขากำลังปลูกกัน เขาใช้เป็นพันธุ์นี้เป็นหัวนะ ตรงนี้เขาเตรียมดินไว้ยังไม่ได้ปลูกนะผม เมื่อเช้าก็ไปถ่ายทำตอนนี้เขาปลูกมาเรียบร้อย ดูบรรยากาศรอบๆชุมชนบ้านตรงสี่ เมืองเชียงตุง พามาเที่ยวสวนนะฮะ ตอนนั้นก็สวนอารมณ์เหมือนกันดอกขาวนะ แต่คิดว่าอีกประมาณสักเดือนนึงก็คงจะเก็บได้นะครับผม เขาเก็บผลผลิตก็จะมาขุด เป็นหัวเป็นหัวนะมันจะมีหัวอยู่ใต้ดิน ครับผมขอบคุณครับผม